ก็ good morning ครับ We are at GMS Khon Kaen Festival. It's like all top in, as you can see that GMS Khon Kaen 2016. It's like all top handmade.
กล้วยเดินระวัง อย่างนี้ไม่ดีเลยเนาะมันลื่น
โอ้ไม่ทำนี้ได้เหรอ ไป
อันนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้า
เออ ไปดู อ๋อ silk
คิว
ไหม มัดหมี่อำเภอชนบท from ชนบท district
อันนี้บุรีรัมย์
from บุรีรัมย์
ตาก โอ้มีเหนือด้วยเนาะ
province. โอ้โห All of provinces in Thailand came here to open their booth to sell their stuff. นี่อะไรพวงกุญแจ
อ่า
keychain.
ถามได้นะครับ
อันนี้ตุ้มหู อลังการ
เออ สวย
ข้อมือครับ
สวยอยู่กับเด็กๆใส่อะนะ
เออ เออ
สวยเนาะ
อืม
ไม่ไปฝากผู้สาวมา <laughs>
นี่เท่าไหร่อ่ะพี่
ถ้า อันเล็กอย่างเงี้ยเส้นละ100อันนี้190
อันนี้
190
190
190ก็ประมาณ $6
ชมหน่อยนะคะ
$5 $6
อันนี้หยิบขึ้นมาก็สวยเลย
เออ
นะ
เป็นงาน handmade ครับ
เป็น handmade นะลูก
ใช้มือ ถักมือ
เอ๊ะงานเขาย่อตัวนี้มันย่อมาจากอะไรคะงานอะไร M
GMS
มันเป็นของทาง
นี่ก็ไปถามฟ้าสิบ้านฟ้ามีอะไรบ้าง อันนี้คน ฮะ
เนี่ยมะม่วง
มะม่วงนี่ดูสิ คนขายก็น่ารักน่ารัก
โอ้โห นี่เป็นใบ certificate เลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
Organic Agriculture Certification of Thailand นนทบุรี เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ภาษาอังกฤษอะ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษ
ไข่ฟงค่ะ
อ๋อ ข้าวเหนียวมะม่วงภาษาอังกฤษว่าอะไร sticky rice อะไรนะ mango sticky rice เหรอ
เออ
นี่นี่นี่ sweet sticky rice with mango.
อันนี้เขาจะเป็นใบเตย
อ๋อ อันนี้จากใบเตยเหรอพี่
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้เป็นข้าว
นี่จากใบเตย
อะไรข้าว
สีแดงๆเนี่ย
ข้าวเหนียวแดงค่ะ
ข้าวเหนียวแดง
เหนียวแดง
ค่ะ
อันนี้ดอกอัญชัน
อัญชันค่ะ
อันนั้นธรรมชาติ
ใบเตยนี่ภาษาอังกฤษอะไรวะ ไม่รู้อะ
ใบเตยก็ไม่รู้แล้ว
มันจะมีชื่อของมันอยู่
กรีน
herb เป็น herb
เออ เป็น herb
เอาเดินดูหน่อย เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อ
เออไป
กินน้ำไหมเก๊กฮวย
เออ
ไม่เอาเหรอ
เดี๋ยวเราไปกินกาแฟ
มาตูมมาตูม
เองอยากกินอะไรอย่าซื้อให้
เดี๋ยวดูก่อนดิอิ่มตอนนี้
ข้าวเหนียวชุด
เออ
พูดถึง
ร้อนๆเลยนะคะ
อิ่มเนาะ อิ่มเดินมา
อันนี้อะไรพี่หมูสวรรค์
ค่ะหมูสวรรค์หมูฝอยกรอบค่
สวัสดี
อ๋อ
ะ
เป็น shredded pork นี่อะไรวะ
อันนี้ส้มโอ
ส้มโอส้มโอ
อันนี้น้ำตาลมะพร้าว
เออเป็น big oranges
เนี่ยเข้ามาจากสมุทรสงครามนะ หมดแล้วตรงนั้นจะเป็นเวทีแล้วลูก
โอเค
ไปดูแล้วไม่มีหมวกมีอะไรหรือว่าพอแล้ว
พอแล้วไปตรงนู้นเถอะ
โอเคไปทางนี้ อันนี้เป็นที่โกโนซื้อเมื่อวานอ่ะ
เออเอามาแลกเป็นแบบมันหมุนบ่แม่นบอก
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อีกอันนึงเดี๋ยว
ขนมเปี๊ยะจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ไม่ใช่อันนี้
แวะชิมได้เลยนะครับ
เนี่ยอุดอูชิมดูอร่อย
ครับผม เอออันนี้ชิมได้เหรอพี่
ชิมได้เลยครับ
เมื่อที่เมื่อวานโกโนซื้อให้อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อวานซื้อ
อันนี้
แต่
พอดีพาเขามาชิม
ครับผม
มีห้าไส้สี่ไส้
เดี๋ยวพี่แนะนำไส้นิดนึง
ห้าครับไส้เดี๋ยวกันนะครับ
นี่เดี๋ยวสีเหลืองๆนี่คือ
ไส้ถั่ว
ถั่ว
ไส้เผือกไส้งาดำไส้ถั่วฟักแล้วก็ไส้ถั่วเค็มผมตัดให้
เผือก ครับ
เดี๋ยวถั่วไข่เค็ม
ครับผม
เมื่อวานซื้อเป็นถั่วไปให้กินหรือยัง
อะไรอร่อย ยังอยู่ในกล่องเลย
อร่อยหมดทุกอันเลย
อ๋อใช่ยิ่งนุ่มเนี่ยชิมเลยได้ถั่วไข่เค็ม
อ๋อเออถั่ว
โอท็อป 5ดาวเลยนะครับของเชียงใหม่ครับ
ของเชียงใหม่
เชียงใหม่เจ้า
เชียงใหม่เจ้าน้ำงาดำสุขภาพครับ
เออสุขภาพ
ครับผม ครับอร่อยครับ
อร่อยจริงๆว่ะ
อร่อย
อ่า
โกโนซื้อแล้วเมื่อวาน 3 ห่อ
อร่อยอ๋อนี่ไงเขาอธิบายไว้อยู่
ใช่ครับ
มันมี taro black sesame soya beans and ground นี่เนี่ย
กราวก็คือฟัก แล้วก็
soya bean
soya bean soya bean
ฝรั่งมาเขาก็จะรู้เนาะไส้อะไร
อันนี้มีไข่เค็มด้วย
เออ
ครับผม3ห่อ100ครับ กล่องใหญ่กล่องละ100จะได้ไส้เดียว
ขนมเปี๊ยะครับ it's like snack
ถั่วกับไข่เค็มอยู่ด้วยกันแต่กล่องเล็กเนี่ยเราสามารถคละกันได้
the fillings taro black sesame soya beans
อันนั้นมีเท่าไหร่ 15ลูกใหญ่ครับแต่นี่จะย่อมลงมา
and ground
อ๋อนี่ลูกเล็ก
soya beans เอาอีกไหมล่ะ
ครับผม
ยังไม่กินเลยซื้อไปเมื่อ
อร่อยครับ
ซื้อไปเมื่อวานยังไม่ได้
วาน
อันนี้อะไร
กินเลยพี่
ได้ครับ
คนละอันใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
อันนี้
ชิมอะไรนี่เผือก
ครับ เก็บได้3เดือนนะครับเพราะมีสุญญากาศการความชื้นเรียบร้อยครับผมถ้าต่างประเทศจะมีขายถ้าเราไม่แกะไม่ต้องครับ
อันนี้มีฟักอ่ะ อันนี้มีฟัก
ยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยต้องเข้าตู้เย็นไหม
ไม่ต้องถ้าเราไม่แกะ
ใช่ไหม
โอเค
นั่นถั่วไข่เค็มครับ
ไม่อันนี้มีฟักไหม
ใช่ครับเมื่อกี้ที่พี่อันแรกไงถูกๆไง
อันนั้นมีฟัก
เก็บได้3เดือน
ก็โดนเอาเพิ่มไหมล่ะ
ยังไม่เดี๋ยวเขา
เดี๋ยววนมาซื้อนะเออ
วนมาดูอีกทีนึงถ้าจะเอาเนาะ
เมื่อวานก็เพิ่งมาซื้อ
จะได้ไม่ต้องถือ
ได้ครับ
เงี้ยว
<laughs> นี่ข้าวซอยเชียงใหม่ น้ำเงี้ยว ไส้อั่วปะตุย
อาตุ๋ยเชียงใหม่
ปะตุย ขายดีไหมพี่
ดีค่ะ
โอ้เนาะไม่น่าเชื่อเนาะจังหวัดขอนแก่นมหกรรม
ไหนเขาจะไปถ่ายตรงนั้นดิลุ่มน้ำโขง
เออเราถ่ายตุ่มตุ่มเลยตุ่มสวยดิ กินน้ำไหม
หรือไปถ่ายที่เวทีเขาก็ได้ เขาจะบอกว่างานอะไร
อ๋อได้ไงเวที
อ่า ไปถ่ายไป หรือว่ายังไงแล้วแต่อู
ในโรงเรือนคุณมุ้งแค่นั้นยังไม่พอห่อด้วยค่ะ
ครับ องุ่น
ใส
ไลเม็ด grape
หวานจริงๆ ลูก
no seed หวานกับซื่อตัวนะ
ค่ะ
อันนี้จากไหนนี่พี่
ปากช่องเขาใหญ่วังน้ำเขียวเลยค่ะ
อร่อย
ค่ะ
ชิมดูนะ
จากไร่ชิมได้นะคะ
น้ำองุ่นน้ำองุ่นก็มีลูกขวดละ10 บาท
เออ
คัดสรรเป็นโอท็อป4 ดาวเลยนะคะผ่านอย.
อูเอาไหมนี่10 บาท
เอาดิ
เท่าไหร่คะ พี่ลม10 บาท
จ้า
ก็หนู
ค่ะ
อันนี้อาหารทะเลครับ seafood from Stone but they already fried is fish shrimps อันนี้ปลาเล็กๆนี่เขาเรียกอะไรพี่
ปลาข้าวสาร
ปลาข้าวสาร
ใช่
อูชิมดูอร่อยมาก อูจะไม่เคยกินเลย
ชิมได้ไหมพี่
ชิมได้
ชิมยังไงอะเอามือหยิบเลยเหรอ
อร่อยอร่อย
ให้แบงค์พันได้ไหมคะ
อร่อย
อร่อยลูก
เนี่ยมันก็เหมือนเดิมนี่
They call ข้าวสาร fish.
จ้ะ
It's like
กรอบด้วยมั้งเนาะแล้วก็เอ๊ะซื้อเมื่อวานเองทำไมมันละเอียดแบบนี้แล้ว
the
ก็เลยมาถามดูพอดีจะมาเที่ยวค่ะหลานมาเที่ยวด้วยก็เลยเอามาเปลี่ยนด้วย
rice fish. โอ้น้ำพริกหนุ่มอยู่นี่ ไก่ย่าง grilled chicken นี่เป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้าน ปาบงหลวงเชียงราย
ค่ะนางไฮค่ะ
อำเภออะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวแม่จันเจ้า
อ๋ออำเภอแม่จัน ชิมหมูกระจกหน่อยครับ
หยิบได้ค่ะหยิบได้ค่ะ
หยิบเลยลูก
หยิบได้ค่ะ อันนี้ก็ได้
นี่เนี่ยได้แล้ว
กระปุกละ20กระปุกเก๋50 บาท
อร่อยตั้งแต่โกโนชิมเจ้านี้อร่อย
อร่อยมาก Crispy pork skin at เชียงราย Thailand
จะมีน้ำพริก
น้ำพริกหนุ่มไหม
น้ำพริกหนุ่มใช่น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม
แล้วเดี๋ยวถ้าจะเอาค่อยมาเอาเราจะซื้อเจ้าไหนค่อยมาเอาทีหลังเนาะจะได้ไม่ถือหนัก
เออ โอเค
น่ากินเนาะ
อันนี้จากที่ไหนครับพี่
จังหวัดตรัง
อ๋อตรัง
ทำไมไม่เคยกินอ่ะ ถ้าตอนเที่ยงคนเยอะมากเมื่อวานมาซื้อไม่ได้เลยคนเยอะ
แป๊บแป๊บหมด หมดทุกวันไหมพี่
วันหนึ่งหลายรอบอะค่ะ
หลายรอบ
อย่าบอกว่าหมดรอบเดียวใช่ไหม Local food, rice and curry from Trang province.
ตอนเที่ยงตักไม่ทันลูกค้าหายไปเยอะนะพี่
<laughs>
ใช่ใช่เมื่อวานดิฉันก็ไม่รอ
ลูกค้าหายไปเยอะนะ
เมื่อวานมาตอนเที่ยงโอ้คนเต็มเท่าไหร่คะ
40 บาท
Only 40 baht. It's about $1.
เหรียญ10 บาทไหมคะ
มี
There are many kind of food.
สองอย่าง40
Curry, fried vegetable. Oh, I can't say all of it.
ข้าวหวานแกง
เรียบร้อยไหม
เดี๋ยวเอาเจ็บเอาเขาเอา10 บาทลูกโกโนมีอยู่ เดี๋ยวให้หน่อย
10 บาทเหรอ
10 บาทให้พี่เขา
พี่ครับ
ไป โอ้โหนี่
เอาให้ชิ้นหนึ่ง
ค่ะ ชิ้นหนึ่งเดี๋ยวโกโนจ่ายเงินให้โกโนมีเหรียญ
เออ นี่เป็นเขาเรียกอะไรนะพี่ข้าวจี่ข้าวหาง
ข้าวหาง
ข้าวหางก็คือไอ้ดำๆนี่ใช่ไหม
ค่ะเป็นข้าวหางไรซ์เบอร์รี่
อ๋อ เป็นไรซ์เบอร์รี่ เขาเรียกฝรั่งเขาเรียกอะไรนะไรซ์เบอร์รี่ไรซ์
ไรซ์ก็คือข้าวเบอร์รี่ก็คือสีม่วงดำนะครับ
เออ อ๋อไรซ์เบอร์รี่
พวกนี้มันจะมีสารสีม่วงดำที่ต้านอนุมูลอิสระนะครับ
โอเค
ที่จะพวกเขาเป็นพวกพืชผักผลไม้ที่สีม่วงดำ
จากสกลเนาะ
ครับจากสกลนคร
เตางอย
อำเภอเตางอย
โอเค เดี๋ยวรอมันเย็นแป๊บนึง <laughs> ร้อน Rice berry sticky rice with the egg on the top from Skonokon, Thailand, Tao Ngoi district. The waiting.
อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เย็นดีจัง
It's very hot.
โกโนจะพามาชิมอันนี้เมื่อวานโกโนซื้อ
It's hot, so just wait. ร้อน
ขนมประจำจังหวัด
แล้วโกโนถือให้ลูกโกโนถือให้
เอาเลย
อ๋อ
โกโนถือให้
อันนี้
นี่8ริ้วขนมอะไรเนี่ย
150ค่ะเอาไหมคะ
ขนมสาลี่
สาลี่ค่ะเหมือนกุดีจีนค่ะ แต่ตัวนี้จะอร่อยจะหอมแบบนี้ค่ะพี่ผู้หญิงค่ะขอโทษนะ
สาลี่กุดีจีน
ลองหอมดูนะคะ
เคยทานกุดีจีนค่ะ
ลองทานดูนะคะตัวนี้เป็นเนื้อมะพร้าวเนื้อมันจะเป็นแบบนี้ค่ะจะไม่มันจะกรอบนอกในจะนุ่มค่ะ
มาไหมชิมได้แล้ว
ร้อนอยู่เลย
เออยังร้อนอยู่เลยเนี่ย อืม
ช่วยชมก่อนได้นะคะ
อร่อย
โอ้อยากทานเล็บมือนางไหมกล้วยเล็บมือนางชอบกินไหม นี่ อันเนี้ย3 4 อัน 100อ่ะกล้วยเล็บมือนางสวยจังเลย
อันนี้อร่อยนะ
เอออร่อยเอาไปซื้ออีก
ชิมมาชิม
อยู่ได้เป็นเดือนแต่ไม่รู้จะถึงเดือนหรือเปล่า
อร่อยกลับไปสิ
เอาถือว่าจะไปชิม
กินหมดก่อน
กล้วยเล็บมือนาง
ของวันเดียวหมด
อันนี้ก็เล็บมือนางไหมคะ
ใช่แล้วคุณนำเหมือนกัน70 บาทครับอันนั้น
แต่ทำไมเขาใหญ่เนาะ
อันแยกออกไปแยกใส่ถุงไม่ได้บรรจุกล่อง
อันนี้จะใหญ่กว่าใช่ไหมคะ
ไม่เท่ากันนะฮะ
ไม่หมายถึงมันอยู่ที่การเลี้ยง
ประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้น
Very good sweet banana.
นี่70 บาท
นี่แหละ
นี่ดีกว่า
อันนั้นเสร็จแล้วเป็นแบบนั้น
ข้าวเม่า อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬ
อันนี้โอ้โกโนนำเสนออันนี้นะ เฮ้ยที่ตัวนั้นทำไมไม่เห็นมี
ผูกรัก
เออลองชิมดูอร่อยไหมโกโนกิฟซื้อเมื่อวานแล้ว
เลย
อ่า
มันจะมีสามไส้อะค่ะไส้ไก่ก็อร่อยมันจะเข้มข้น
อันนี้ชิมไส้ปลานะ
อร่อยอร่อย
ลองชิมทั้งสามดูค่ะเพราะว่าบางคนชอบไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะรสชาติมันจะแตกต่างกันหน่อยมันจะคล้ายๆขนมบ้านสิบเพียงแต่ว่าแป้งมันจะเป็นคนละตัวกันนะคะ
เอาไก่ด้วยนะ
ค่ะลองชิมเลยค่ะ
ไก่ก็อร่อย
ไก่ก็อร่อยคุณโนซื้อปลา
เยี่ยม เขาเรียกอะไรเนี่ย Healthy snack from the sea white bait fish with salt
เดี๋ยวซื้อไปฝากคนเหนียวชุดหนึ่งจ้ะ
เออ
เดี๋ยวซื้อชุดเล็กชุดหนึ่งค่ะ เอาสีเขียวเนาะ
สีเขียวสีเขียว
อย่างเดียวถุงนึงชุดหนึ่ง อันนี้ก็เขียว เท่าไหร่คะ
อันนี้ชิมได้ใช่ไหมพี่ อร่อย จากอยุธยา บังอิมรอน
ทำใหม่ๆเลยลูก
โรตี with the sugar filling เอาพี่ชาเขียวนี่ ใช้ชาอะไรนะพี่ ใบชาเนาะ เอาชาเขียวเลยครับแก้วนึง จากดอยสะเก็ด
เดี๋ยวน่ากินมาก
มาแล้วครับชาเขียว ไอศครีมที ดูดไงวะ หอมหวานอร่อย ไป หมดแล้ว อันนี้พันธุ์อย่างนี้ใหญ่
แป้นสีทองจ้ะ
แป้นสีทอง บักซีดา
<laughs> ชิมได้นะคะ
เดี๋ยวเลือกเนี่ยเด้อ
วอป่ะ
เลือกเลยจ้ะ อันนั้นหนูอยากซับหน่วยมันสูงมันก็เลยเป็นแบบนั้น
มันสุก
มันสูโพดป่ะ
มันสุกควรบ่แซ่บอืม
มันนิ่ม บางคนก็มัก
มันต้องบ่สุกเนาะ
ถ้าเจ้าดัดฟันเขาเจ้าก็มากินนิ่มๆ
งานอยู่มันเจ็บแขว
มันอยากนิ่มเหรอเด้นี่
<laughs>
ของหนูมันอยากนิ่มแล้วอันนี้ก็นิ่มแล้วเนี่ย เอ้ย
ไม่ได้
อันนี้ก็นิ่ม ไม่อยากได้นิ่มนะ
ไม่อยากได้นิ่ม
จ้า